หม้อเบ้อเร่อเบ้อร่า หม้อใหญ่พันนี้ ไม่มีอีกแล้วนะคะ พะโล้ ขาหมู น่องหมู เกือบละ เกือบจะได้เป็นได้กินละ นี่ก็อีกหม้อ สองหม้อเลย <laughs> เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะแพ็ค ไว้กินอันนี้ก็จะเป็นคากินะ แยกต้มนะ แล้วอีกหม้อเดี๋ยวก็ต่อไปก็จะ เอา หมูสามชั้นนะแยก เดี๋ยว ปล่อยกาลเวลาให้เขา สุกนะคะ แม่ครัวก็ใกล้จะสุกนะ ร้อนเหลือเกินนะคะทุกคน แคบก็แคบนะ โอ้หน้ามืดนะคะทุกคนอยากกินนะ อันนี้เราทำเยอะเพราะว่าเราโอ้ขอโทษ เสื้อมันหลุดนะก็เลยเอามาผูก ใส่ น้ำวันนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมัน ร้อนดูหน้า <laughs> เดี๋ยวจะ คืนนี้จะ เอาว่าน หางจระเข้ลงทุกหน่อยนะคะลงตามคอตาม ขี้ไคลเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> ขี้เขาไข่ขี้ไก่ โอ้ร้อนนะคะทุกคน ที่นี่ก็จะเก็บ ทำนะคะเพราะว่าเราทำขาหมูทิ้งเราทำเยอะนะคะสองหม้อใหญ่ๆนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะเอากระดูกออกนะคะออกกระดูกออกแล้วเราก็จะแพ็ค ละ น้ำเราก็จะแพ็ค เอาไว้นะคะเป็น เวลาเราหิวนะคะเราก็เอามากินได้มาทำ ใส่มาม่าทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรกินนะอยู่ต่างแดนมันก็ต้องทำแบบนี้นะเพราะว่าเราหิวปุ๊บแล้วทำปั๊บไม่ได้เราก็ต้องแพ็คใส่ ช่องแข็งเอาไว้กินนะคะทุกคน แล้วยังไม่เสร็จนะ ไป เจอปลานิลมาอีกนะคะเดี๋ยวจะทำปลาร้าอีกนะคะวันพรุ่งนี้ วันนี้เต็มหมดเลยนะเมื่อวานนี้มันยังไม่ได้หยุดเลย ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะทุกคน ไข่30 ลูกนะคะ เอาแยกต้มแล้วแต่ตอนนี้ ต้มไข่สุกแล้วตอนนี้เราแยกนะคะเราแยก ไข่เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักน้ำพะโล้มาต้มนะเพราะหม้อเล็กนะคะแล้วก็ที่เอาลงไปในนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาแยก แล้วค่อยลงใหม่ตอน ลูกชายบอกมาม่าหอมจังเลย อยากกินนะ ก็เดี๋ยวจะ ทำ หมู ลก ขาหมู แล้วก็เส้นจะเอามาม่านะ ทำแล้วก็ทำแบบว่ามาม่า กับขาหมู ทำให้ลูกชายนะคะ ตอนแรกเขาก็ไม่เขาลดความอ้วนนะเขาก็ไม่กินเขานานๆทีนะ ที่มีทุนทำเยอะๆอะไรเนี่ยลูกชายเขา ไปเล่นดนตรีแล้วเขารับเหมางานเนาะลูกคนเล็กเขาก็ได้เงินมาเขาก็แบ่งให้แม่ใช้นะคะ เมื่อวานไปกับค่า300-400นะไม่ใช่เงินของเราเลยนะเงินของเลโอนะคะ แล้ว เลโอเขาก็บอกว่ามา เลี้ยงโอมาเยอะแล้ว โอกินเก่งนะ มาม่าอยากได้อะไรก็ได้หยิบอะไรก็หยิบนะ ก็เลยไปได้กางเกงยีนมาตัวหนึ่งนะคะกางเกงยีนตัว39 90ก็ตีตัวละ40แล้วก็ได้กระโปรงมาตัว20แฟง ปกติก็ ตัวละ39.90เนาะ แล้วทีนี้เขาลดราคามากระโปรง เต็มบ้านนะแต่ไม่ก็ ยังไม่บางทีซื้อมาก็ไม่เคยได้ใส่นะก็เอามาใส่ โอ้ย ซื้อปลานิลมา6ตัวนะคะ6ตัว แล้วเราจะมาทำปลาร้า ปลาร้าสูตรที่แบบว่าเร็วนะคะ แมงวันจะต้องเปิดหน่อยแล้วไม่ไหวเพราะเราต้ม ไอ้นี่มันขึ้นเนาะ พอเปิดแมลงวันมันก็วิ่งเข้ามานะ มันเราไม่ได้เชิญเลย วิ่งมาเอง ถ้าอยู่ต่างแดนเนี่ยอย่างปลาร้าเราทำเอาไว้นะคะแล้วพี่นีจะหมัก ทำเอาไว้พอเขาเป็นเราก็ต้องเอามาทอดนะคะนี่จะเอามาทอดแล้วก็จะมา ทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะคะแล้วพี่นีก็จะทำแพ็ค เข้าช่องแข็ง มันจะเป็นช่องอาหารของพี่นีนะมันก็จะเป็นตู้ช่องแข็งเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็จะเป็นข้างบนนี่ก็จะเป็นของลูกนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะยังแพ็คไม่ได้นะอันนี้เราซื้อ ของช่องแข็งมาเราก็จะต้องเก็บไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวพี่นีก็จะเอาออกมาแพ็คเป็น ให้มันมีที่นะ ก็จะมี1 2 3 4ชั้นนะคะของพี่นีก็จะอยู่ชั้นล่างนะคะ พี่นียังไม่อวดข้างในเพราะว่าเราจะลังจะรื้อออกมาล้างนะแล้วเราก็จะแพ็คอาหารที่เราซื้อมาจะได้มีที่แล้วเวลาเราจะกินเราก็จับง่ายๆนะคะ โอ้ อันนี้ตู้เย็นอันนี้นะคะ เราสมัยก่อนนี่พี่นี สมัยก่อนเรามี ตู้เย็น สำหรับครอบครัวเนาะพอย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่บ้านมันแคบนะคะ ทุกคน บ้านมันเล็กแล้วเราก็ไม่มีที่เพราะว่าทางอพาร์ตเมนต์ที่นี่เขามีตู้เย็นให้เรานะคะ แต่มันเล็กนะคะ มันไม่มี แต่ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราเอาสถานที่ตรงนี้ ออกไป ว้า โอ้ย เข้ามาห้าหกตัวแมงวันเพราะเราไม่เปิดประตูก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างเพราะว่ามันร้อน